เพื่อนๆครับวันนี้ผมได้นำเหรียญปีลึกนะครับนับเป็นเหรียญรุ่น 2 ของรัชกาลที่ 9 นะครับเนื้อทองเหลืองนะครับเพื่อนๆเนื้อทองเหลืองนับเป็นว่าผมได้นำเหรียญสภาพที่ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เป็นเหรียญ รุ่น50สตางค์25สตางค์ปี 2500 นะครับขอบด้านข้างจะเป็นแบบฟันเฟืองแบบนี้นะครับเพื่อนๆ จะสังเกตได้เลยว่าเป็นผิวประหลอด เดิมๆเลยนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับอาจจะสงสัยกันว่าเหรียญปี 2005 ทำไมถึงมีเหรียญไม่ผ่านใช้ มันจะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆเหรียญรุ่นนี้นะครับที่ยังไม่ได้ผ่านการใช้หรือยังไม่ได้นำออกมาใช้เนี่ยยังมีเป็นถุงกระสอบเลยนะครับในกรม ธนารักษ์นะครับผมหรือในโรงกษาปณ์นะครับ ยังมีให้เห็นอีกเยอะนะครับที่ยังไม่ได้แลกออกมาหรือว่ายังไม่ได้เอาออกมาใช้นะครับ นี่นะครับ ตรงตัวหนังสือนี่เพื่อนๆจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าเขาจะมีเส้น จุดประเส้นขีดประต่างๆตามตัวหนังสือคำว่ารัฐบาลนะครับพ.ศ. 2005 นี่เห็นไหมครับ ลักษณะเหรียญต่างๆฟันเฟืองต่างเป็นระเบียบเรียบร้อยมีความเรียบตึงคมชัด มีมิติสวยงามนะครับนับเป็นเหรียญรุ่น2ครับเพื่อนๆถ้าเป็นเหรียญรุ่นแรกจะเป็นปี 2493 นะครับ 2493 ที่ผมนับเป็นเหรียญรุ่น2เพราะอะไรนะครับเพราะว่า รุ่นแรกเนี่ยก็จะเป็นหลังตาแผ่นดินเหมือนกัน รุ่น2ก็จะเป็นหลังตาแผ่นดินเหมือนกันนะครับ นี่ปี 2005 นะครับผมนับให้เป็นเหรียญรุ่น2เลยนะ รุ่นนี้มีสร้างกันทั้งเนื้อ ทองแดง นะครับ ดีบุก ทองแดงดีบุกทองเหลืองนะครับผม ที่มีการสร้างกันขึ้นมานะครับในปี 2005 นี้นะครับเพื่อนๆที่มีการสร้างขึ้นมาในสมัยของรัชกาลที่ 9 นะครับ เหรียญรุ่นนี้ผมต้องบอกว่าถ้าเป็นเหรียญผ่านใช้นะครับถ้าเป็นเหรียญผ่านใช้แบบนี้เนี่ยแบบนี้คือเหรียญผ่านใช้ ผมได้มาก็คือแบบได้มาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้เห็นความชัดเจนถ้าเป็นเหรียญผ่านใช้แบบนี้นะครับการเล่นหาในกลุ่มจะอยู่ที่1 บาท นะครับ <coughs> 1 บาทนะครับแต่ถ้าไม่ผ่านใช้แบบนี้ จะอยู่ที่ประมาณ7 ถึง 10 บาทนะครับเพื่อนๆ7 ถึง 10 บาทนะครับจากหน้าเหรียญปกติก็25ตังค์50สตางค์นะครับเพื่อนๆนี่คือเหรียญไม่ผ่านใช้เลยนะครับสวยๆแบบวิ้งวิ้งเลยเนี่ย นะครับที่ผมได้มาให้เพื่อนได้รับชมนี่คือ อีกหนึ่งรุ่นที่มีการสะสมกันแต่การเช่าหานั้นไม่ได้สูงมากนะครับผมถึงแม้ ปีผลิตจะเป็นปี 2005 ก็ตาม ถึงจะผ่านกาลเวลามา68 ปีก็ตามนะครับเพื่อนๆแต่ค่านิยมเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เหรียญเก่านะครับมันอยู่ที่1ความสวย2จำนวนการผลิตนะครับอย่าลืมว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญหมุนเวียนผลิตขึ้นใช้จ่ายหมุนเวียนนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนการผลิตนั้นมากมายมหาศาลอยู่แล้วครับเพื่อนๆก็เป็นอีกหนึ่งแง่มุมที่นำมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับผมโอเคครับ